สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้วันที่ 16 นะครับกันยายน 2565 นะครับ ช่วงนี้เวลา 9:09 น.นะครับ ที่วัดท้ายน้ำนะครับ อำเภอโพนทะเลนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่เป็นสิริมงคลนะครับตรงกับ วันคล้ายวันเกิดนะครับของ นี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับหรือว่าหลวง พ่อเงินองค์ใหญ่นะครับ นะครับ เนื่องใน วาระโอกาสนะครับปีนี้เป็นปีที่ครบรอบนะครับ103 ปีนะครับ แห่งการมรณภาพของ หลวงพ่อเงินนะครับ ทางวัดจึงได้ มีการจัดงานนะครับ จัดงานตั้งแต่วันที่ 16 นะครับ 16 กันยายน 2565 จนถึงวันที่ 25 นะครับ กันยายน 2565 นี้นะครับนี่นะครับบรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มพิธีรำบวงสรวงแล้วนะครับ ก็จะมีการรำบวงสรวง นี่นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศการรำบวงสรวงนะครับณวันนี้ หลวงพ่อเงินนะครับ งดงามมากนะครับ จริงๆพิธีการรำบวงสรวงนี่มีการจัดขึ้น ในทุกๆปีนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น นี่นะครับให้ดู ชุดบายศรีบวงสรวงนะครับ เอานะครับนี่ดูภาพไกลๆนะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศ ของพิธีบวงสรวงนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็น เจ้าอาวาสนะครับเจ้าอาวาส ของวัดท้ายน้ำแล้วก็เจ้าอาวาสวัดห้วยน้ำโจรนะครับแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับ นี่นะครับ บรรยากาศโดยรวมวันนี้ ฟ้าฝนไม่มีนะครับ อากาศก็สบายๆนะครับไม่ร้อนถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ นี่ในส่วนของด้านล่างนะครับวันนี้ จะมีการ พิธีนะครับหล่อนำฤกษ์นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงิน ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ก็ได้รับความเมตตาจาก วัดท้ายน้ำนะครับ ซึ่งเป็นวัดของหลวงพ่อเงินแล้วก็ได้รับความเมตตาจาก พระอาจารย์อิฐนะครับ เจ้าอาวาสวัดจุฬามณีแห่งจังหวัดสมุทรสงครามนะครับอนุญาต นี่นะครับลักษณะเหรียญลักษณะตัวอย่าง นี่นะครับ ตอนนี้พิธีก็เริ่มนะครับ เริ่มแล้ว นะครับบรรยากาศนะครับ ในงานวัดวันนี้นะครับเดี๋ยวเรา มาให้ดูกันหน่อยนะครับ นี่นะครับในการเตรียมงาน นะครับ การเตรียมงานนะครับ นี่นะครับ โค้ดนะครับ ไปดูกันหน่อยมีอะไรบ้าง ครับ นี่ก็จะมีตัวอย่าง พยัญนะครับ พยัญ ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมี ตัวอย่างเหรียญให้ดู ด้วยแผ่นปั๊ม นะครับเหรียญ
นี่อันนี้สวยเนี่ย
สวยนะครับนี่
อันนี้สวยมากเลยเนี่ย
ไม่ได้คุยกันมาก่อนไม่ได้รู้จักกันสวยเหรียญสวย สวยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยววันนี้มีเหรียญแจกด้วยนะครับ